มาพร้อมกันแล้วนะคะ นี่แกงส้มเป็นปลานวลจันทร์พี่น้องนะ เฮ้ยแกทำแบบว่าสดๆเลยนี่นัวปลารสๆดิ้งๆเลยพี่น้องนะเครื่องแกงเราก็ทำเองเรียบร้อยนะ แล้วนี่ที่คาดไม่ได้ ไข่ปลาริวกิว บอกได้นะ เช่นโคแบบรสชาติซ้ำรสไปนะ
ไข่ปลา
ไข่ปลานี่คือแบบว่า
เป็นเจลลี่
เป็นเจลลี่นะ
ตั้งได้ความสุข
ตั้งได้
เรามีตั้ง
ซึ่งไข่ปลานี่ตามฤดูกาลนะพี่น้องนะ นี่ น้ำแกงอร่อยมากจริงๆนะนี่อร่อยขาดนี่ จิ้มคำเดียวหมดเลยนะนี่ นี่ น้ำจิ้มค่ะ หมึกไข่ต้มหวาน ใช้หมึกกล้วยไข่ตัวใหญ่ๆนะ ไม่ใหญ่ไม่ชายนะ ไม่ใหญ่ไม่ชายจริงๆทีนี้ นะและนี่คือน้ำซอสที่เราต้ม ชิมดูสิคะ
ต้มนะไม่พักนะนี่นะ
ต้ม จานต่อมา ต้มทีใบเรียง หยดเรียงหยดเรียงนะ สั่งกันได้ค่ะ มันอิ่มความสุข จนล้นออกทางตา มันดีกว่า มันตุ๊บเลยต้มนี่